นี้เลข55นะคะ เป็นเลขที่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นเลขสตินะคะ อันนี้ก็เป็นเลขที่ดีบ่งบอกถึงความก้าวหน้าในการใช้ชีวิตนะคะ มีความมั่นคงนะคะ มีความเที่ยงธรรม รักในคุณธรรมความดีนะคะ เป็นเลขของครูบาอาจารย์ค่ะ เหมาะกับการเป็นนักสอน นักเทศน์นะคะ แล้วก็พวกโค้ชให้กำลังใจอะไรนะคะ เป็นนักพูดให้กำลังใจ เพราะว่าเป็นการสอนแบบมีธรรมะนะคะ อันนี้เป็นคนที่เลื่อมใสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชอบการเดินทางนะคะ อันนี้ก็เป็นเลข55นะคะ มีในเบอร์มือถือดีนะคะ แต่ถ้ามีมากเกินไป ถ้าเป็นคนคนนั้นเป็นคนที่เฉยชาอยู่แล้ว อาจจะไม่อยากพบปะผู้คน แล้วก็ไม่อยากจะแบบอะไรนะ ยังไงอะก็ธรรมะสูงเนาะ ก็อยากสงบ อยากนิ่งๆ อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูนะคะว่าอันนี้มันเหมาะกับเราไหมที่เราจะมีเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนที่เชื่อเรื่อง เชื่อเรื่องธรรมะอยู่แล้ว คุณธรรมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเลขที่ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขที่ดีเลยค่ะ